โอ้ สีไม้กล่องใหม่เอี่ยมอ่องคือที่สุด โอเคสีฟ้าพร้อมสำหรับการท้าทายไหม ศิลปะคือแรงบันดาลใจ ปัดฝุ่นตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ใช่แล้วนี่อาจจะเป็นผลงานชิ้นเอกของฉัน โอ้ไม่ ฉันใช้ดินสอสีไปซะเยอะเลยอ่ะ ฉันจะสร้างผลงานดีๆได้ไงถ้าไม่มีอุปกรณ์ดีๆให้ใช้ เดี๋ยวก่อนนะ เมดิสันมีอะไรด้วยน่ะ ดินสอสี บนผมเธอ เยี่ยมเลย ฮะ อะไรน่ะ เอว่าเธอขโมยดินสอสีของฉัน ฉันแค่ใช้มันเพื่อเก็บผมเอง ฉันพยายามทำความสะอาดบ้านน่ะเผื่อเธอไม่รู้ และฉันก็พยายามสร้างผลงานดีๆ แต่ต้องใช้ดินสอสีนั่น ไม่มีทาง ผมฉันสำคัญกว่างานเธอ แต่เมดิสัน เดี๋ยวนะ เหมือนคิดอะไรดีๆออก รอแป๊บนะ เดี๋ยวได้รู้เลยว่าฉันจะทำอะไร อย่างแรกฉันต้องใช้กบเหลาดินสอ ซึ่งฉันเหลาให้แหลมทั้งสองด้านเลย แจ๋ว แบบนี้ ทีนี้ต้องใช้กิฟอันนี้ สีชมพูก็ดูสวยนะ ถึงเวลาเอากาวที่ไว้ใจได้ของฉันมาใช้แล้ว ทากาวลงบนดินสอสี ทาแค่น้อยๆก็พอนะ ถึงเวลาติดดินสอสีเข้ากับกิฟแล้ว สีรุ้งสวยงาม สีหลายๆสีรวมกันก็เข้ากันได้ดีนะ ดูสิเมดิสัน ทีนี้เธอก็เป็นส่วนหนึ่งของงานศิลปะแล้ว ฉันชอบมันสดใสจัง ขอบใจนะเอวา ขอดูภาพของเธอหน่อยสิ โอเคเยี่ยม ผลงานชิ้นเอกของฉัน นี่เธอใช้ดินสอสีทั้งหมดทำภาพได้แค่นี้เหรอ ฉันรู้มันเจ๋ง อาจารย์เก่ง Morning เมดิสัน โอ้ น่ากินแฮะ ฉันหิวจัง ไหนดูซิมีอะไรกินบ้าง ขนม โค้ก ซีเรียล น่าเบื่อ อ่า นั่นคงเป็นตัวเลือกของฉันสินะ แค่เอื้อมหยิบสักหน่อย โอ้ ไม่ เต็มหน้าเลย มันเยอะแค่ไหนกันนะ อย่างกับขนมซีเรียลมาทั้งโลกเลย เฮ้ บางทีการอาบน้ำด้วยซีเรียลอาจเป็นเรื่องเจ๋งก็ได้ อู้หรืออาจจะเป็นซีเรียลล้นห้อง สามารถทำนางฟ้าซีเรียลได้เลย สวยงามมาก นางฟ้าซีเรียลที่น่ากินกรุบกรอบหอมอร่อย ฉันต้องทนอีกนานแค่ไหนกัน ช่างเถอะ นั่นกล่องนี่ อู้เป็นการผจญภัยที่แปลกแฮะ เอว่ามันมีวิธีดีกว่าการทำซีเรียลหกหมดนะ เดี๋ยวทำให้ดู หยิบกล่องซีเรียลมาและพับตรงด้านข้างเข้าไปด้านใน จากนั้นพับอีกอันที่เหลือเข้าไป ทำให้มันแน่น เลื่อนนิ้วไปด้านข้างกล่องแล้วกดเข้าไปขณะที่กำลังบีบด้านบนกล่องเข้าหากัน แน่นหนาสวยงามแบบนี้ ทีนี้ก็ปลอดภัย และเรียบร้อย ขอบใจเมดิสัน ถึงเวลากินอาหารเช้าแล้ว โอ้ สงสัยยังเบลอๆตอนเช้าอยู่ คงงั้นนะ
ถึงเวลาแต่งหน้าขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ลุคสวยๆต้องใช้เครื่องประดับ perfect หน่อย ใช่แล้ว เวลานี้ต้องชิ้นนี้แหละ ฉันแค่เปิดล็อกและเปิดกล่อง ไงคนสวยถึงเวลาเฉิดฉายแล้วนะ ฮะ เจนนิเฟอร์เก็บอะไรไว้ตรงนั้นน่ะ ฉันต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อย โอ้ว้าว กำไลนี่สวยจัง ขอลองได้ไหม เอ่อ ไม่ อะอะไรอ่ะ เธอก็รู้ว่าฉันชอบสีเขียว โอ้ฮักโทรมานี่ เย่ เอวา ฉันต้องรับสายนี้ ห้ามแตะกำไลฉันนะ ฉันพูดจริงนะ ห้ามแตะมัน โอ้ดูสิ เธอออกจากห้องแล้ว เธอไปแล้ว โอกาสฉกกำไลมาแล้ว ต้องดูให้ดีก่อนว่าเธอยังไม่กลับมา เยี่ยม โอ้ว่าไง เครื่องประดับแสนสวย ยิ่งดูใกล้ๆก็ยิ่งงดงาม ฉันรักมัน มันเหมาะกับฉันจริงๆ ใส่พอดีเลย และฉันพูดถูก มันเหมาะกับฉัน ทำไมเหรอ มันคือกำไลใหม่ ดีใจจังที่คุณสังเกตเห็น โอ้ไม่ เธอกำลังกลับมา ต้องรีบแล้ว ฮะ ไม่นะ เป็นแบบนี้ไม่ได้นะ มันติด อะไรอะสร้อยข้อมือหดได้เหรอ ฉันต้องแงะมัน ยืนน่าจะช่วยได้นะ ถ้าใช้ลมหายใจให้ความร้อนมาล่ะ ทำไมถอดไม่ออก ไม่เอานะ ออกไปจากแขนฉันไอ้กำไลงอก โอ้ไม่ เธอกลับมาแล้ว ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้ ฉันต้องพิมพ์บอกให้อีกเรื่องหนึ่ง อืม เอวาทำตัวแปลกแฮะ หรือฉันอาจคิดไปเอง เฮ้ย ในกล่องไม่มีอะไรเลย ในกล่องไม่มีอะไรเลย เอวา บอกแล้วไงว่าอย่าแตะต้องกำไลฉัน เธอกำลังพูดถึงอะไรหรอ อย่ามาตีหน้าซื่อนะ คืนกำไลมา โอเค อ่ะ มันอยู่บนข้อมือฉัน ฉันถอดไม่ออก โอ้ ฉันเอาออกได้ เลื่อยนี้น่าจะช่วยได้ดีนะว่าไหมฮะ ไม่นะเจนนิเฟอร์ ไม่เอาเลื่อย หล่อเล่น เชื่อง่ายจริงๆ ฉันไม่ใช้เลื่อยนี่หรอก trick ของฉันคือการใช้สบู่ ยื่นแขนมาสิ โอ้ นึกว่าเธอจะใช้เลื่อยจริงๆซะอีก เราต้องใช้ถุงพลาสติกและสบู่ โชคดีที่ฉันมีสบู่อยู่แถวนี้ ฉันจะเทสบู่เล็กน้อยลงบนถุงพลาสติก และค่อยๆถูไปบนถุงพลาสติก ถุงใช้ได้แล้ว ต่อไปก็ถึงตาของแขนเธอแล้ว สวมถุงพลาสติกเข้าไปที่มือ และสไลด์ถุงพลาสติกให้อยู่ด้านใต้สร้อยข้อมือ แบบนี้ โลชั่นและถุงจะช่วยให้มันออกมาง่ายขึ้น ดูนี่สิ อย่างที่พูดเลย ฉันเตือนแล้วใช่ไหมสร้อยข้อมือเนี่ยพอดีกับข้อมือฉันคนเดียว มันเป็นของฉัน ฮะ ฉันเอามันออกไม่ได้เหมือนกันอะ <laughs> ดูเหมือนกำไลไม่พอดีกับเธอเหมือนกันนะ ล้อเล่น บอกแล้วว่าพอดีกับข้อมือฉันคนเดียว เจนนิเฟอร์คิดว่าตัวเองตลกสินะ
เช้าวันอาทิตย์คือช่วงเวลาอันยอดเยี่ยมในการทำความสะอาดรอบบ้าน แต่คุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าคุณจะได้ค้นพบกับสิ่งที่ไม่ควรพบแบบไหนบ้าง ฉันอยากจะรู้จริงว่าอะไรอยู่ในกล่องใบยักษ์นี่ ดูเหมือนจะเป็นแผ่นซีดีเก่าๆนะ บางทีพวกนี้คงจะใช้ไม่ได้แล้ว ฝุ่นก็หนาเตอะ โว้ลาน่าอย่าเทออกมาแบบนั้นนะ เธอยังใช้ซีดีพวกนี้ได้จริงๆ มาดูนี่ ดูที่ฉันจะทำอ๋อโอเค ก็ได้ ฉันดูอยู่ ใจเย็นๆ และรอดูไป นี่คือซีดีเปล่า และเทปกาว เพื่อทำให้ซีดีเก่าเหมือนใหม่แบบนี้ ให้เริ่มด้วยการคลุมทับด้วยกระดาษด้วยเทปกาวด้านหนึ่ง ดูให้แน่ใจว่าปิดแน่นหนาดี และไม่มีรอยปูดของอากาศ คราวนี้ให้ทำแบบเดียวกันเป๊ะๆกับแผ่นซีดีอีกฝั่ง พอทำเสร็จเรียบร้อย ให้ค่อยๆลอกเทปออก การลอกเทปจะทำให้ตัวเคลือบสะท้อนแสงหลุดออกไป ทำให้เห็นแค่แผ่นพลาสติกใส ตอนนี้ทำแบบเดียวกับอีกฝั่ง ทำแบบเดียวกันกับส่วนใดก็ตามของซีดีที่ยังมีส่วนใดส่วนหนึ่งเหลืออยู่ เห็นไหม ตอนนี้เหลือแค่พลาสติกแล้ว หยิบเจ้านี้ขึ้นมา ถือข้างหน้าและเป่าลมจากไดร์เป่าผมผ่านแบบนี้ คุณจะเห็นหลังจากที่ทำว่าพลาสติกเริ่มแปลงสภาพกลายเป็นอีกรูปร่างหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว คราวนี้สิ่งที่คุณต้องทำก็แค่เป่าแรงๆ เหนือจุดที่ละลายออกมานั่นไง สุดยอดไปเลยใช่ไหม ตอนนี้เรามีทริคเด็ดๆเอาไว้เล่นในงานปาร์ตี้แล้วนะอดัม ดูหนังกับเพื่อนรักของคุณเป็นเรื่องสนุกเสมอ โดยเฉพาะเมื่อแปลว่าคุณจะมีขนมเพิ่มเป็นสองเท่า คิดว่าเขาจะแบ่งฉันไหมในเมื่อของฉันหมดแล้วอะ เขาอินกับหนังอยู่คงไม่ได้สังเกตมั้ง ดูท่าการเลือกหนังทริลเลอร์จะเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล อืม เธอเพิ่งขโมยมันฝรั่งแผ่นฉันเหรอ ลาน่า ฉันจะเก็บไปไว้ข้างๆในที่ปลอดภัยแล้วล่ะ โอ๊ยตาย ท่าทางโค้กฉันจะหมดแล้ว ถ้าฉันไม่อยู่ด้วย มันฝรั่งของฉันจะต้องไม่ปลอดภัยแน่ ฉันจะเชื่อได้ยังไงว่าจอมฉกอย่างลาน่าจะไม่มายุ่มย่ามกับถุงมันฝรั่งของฉัน เฮ้ เชือกพลาสติกนี้ใช้ได้นี่นา ลาน่า เธอกำลังถูกจับกุมตัวแล้ว ของขวัญให้ฉันเหรอ เอาสิ ส่งมาเลย นี่ก็เพื่อประโยชน์ของฉันและเธอนะลาน่า ฮะ เธอเอ้ย ฉันชอบคืนดูหนังแบบนี้จริงๆว่าไหม เฮ้ย อดัมนี้น่ารำคาญเป็นบ้า แต่เขาคงไม่รู้ว่าฉันฉลาดเกินกว่าที่กลแบบนี้จะเอาอยู่ได้ โดยเฉพาะเมื่อมีขนมเป็นเดิมพัน อยากรู้ไหมว่าเชือกรองเท้าจะพาคุณให้หลุดพ้นจากสถานการณ์แบบนี้ได้ไง เมื่อคุณแก้เชือกเสร็จคุณก็ใช้เชือกรองเท้าคลายมัดออกได้ จับปลายข้างหนึ่งสอดผ่านห่วงที่คล้องข้อมือไว้ แล้วลากข้ามไปด้านบน เมื่อทำเสร็จแล้วให้จับปลายอีกด้านของรองเท้าอีกข้าง คราวนี้ผูกให้เป็นปม เมื่อผูกแน่นหนาดีแล้ว ยกเท้าทั้งสองขึ้นและถีบไปมาเหมือนถีบจักรยาน เห็นไหมหลุดออกมาแล้ว อดัมประเมินเธอต่ำไปจริงๆนั่นแหละลาน่า และตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่ฉันรอคอยแล้ว หนังดีๆกับมันฝรั่งแผ่นรสดีเต็มปาก อดัมคงไม่รู้ว่าเขาควรหยิบมันฝรั่งแผ่นมาจากครัวพร้อมโค้กให้มากกว่านี้นั่นนะ เฮ้ ทำไมในถุงถึงหมดเกลี้ยงแล้วล่ะ แล้วโค้กฉันอยู่ไหน นั่นไง ฉันจะไม่มีทางชวนลาน่ามานั่งดูหนังด้วยอีกแล้ว